งานอะไร
ใช่ค่ะวันนี้นะคะก็ Design Village นะคะแหล่งชิคๆของคนรัชดา
เออ
เปิดแล้ววันนี้นะคือ FRIYAY! NIGHT นั่นเองค่ะเรียกว่าใครที่ชอบ hang out คือวันศุกร์
อืม
ก็ต้องมาที่นี่แล้วที่นี่นะคะติดถนนรัชดาด้วยเรียกว่าไปง่ายเดินทางสะดวกและที่นี่มีทั้งที่
อืม
hang out นั่งชิลของร้านอาหารต่างๆเรียกว่าเยี่ยมมากๆเลยก็อยากให้ทุกคนมาที่นี่ค่ะ
เออ เรียกว่าตรงโจทย์ตัวเรา
ตรงโจทย์ใช่รัชดาที่เที่ยวก็เยอะเด็กๆต้องให้เด็กๆนะเด็กๆน่าจะชอบเที่ยวกันไหมคะ
แล้วก็น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
hang out กันไหมคะเนาะ
เออ ชอบไหมคะ
ก็มีของคาวอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบใช่ค่ะก็มีร้านพวกร้านอาหารต่างๆข้าวของหวานมีครบเลยรู้สึกว่า
เที่ยว เออ
มีหมด
มีหมดรู้สึกว่าครบจบที่เลย
อืม
ใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ถูกใจร้านที่ทานเราชาบู
น้องชอบชาบู
อ่าอย่างหลังเลิกเรียนอย่างนี้เนาะก็เหมาะสำหรับเด็กรุ่นใหม่รุ่นใหญ่อย่างเรา
รุ่นเราก็เหมือนแบบทำงานเลิกดึกหรืออะไรดมกินข้าวนั่งแบบว่าชิลๆอื่นๆไม่ต้องแบบเสียงดังเพราะว่าถ้าเราจะไปผับไปบาร์อาจจะปวดหูแต่เข้ามาที่นี่เราก็สามารถจะนั่งชิลสบายๆร้านที่จิบก็มีจะกินข้าวแล้วก็แบบรอรถหายติดแล้วค่อยกลับบ้านก็ยังได้ที่นี่ถือว่าตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยนะ
เออ อืม อืมปกติเราออกจากบ้านบ่อยไหม
ใช่ ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยคืออาจจะด้วยวัยด้วยก็เที่ยวน้อยลงอะไรอย่างนี้แล้วก็เวลาไปเที่ยวจะเลือกที่เที่ยวที่มันรู้สึกว่าสะดวกเดินทางง่ายชิลๆมีให้เลือกหลายอย่างแบบไม่จำเป็นจะต้องตรงไปที่ผับบาร์อย่างเดียวเวลามาที่นี่ก็เลยรู้สึกว่าเออดีเพราะว่าเดี๋ยวนี้เหมือนแก่ๆค่ะเราจะนั่งร้านอาหารกันเนาะ
อ่า
คุยกันเสียงดังไม่ได้ตะโกนคุยกันเนี่ยไม่ได้เออชอบ
เออเออ เออ
feel แบบนี้แล้วอ่ะ
แต่ที่นี่ก็ครบครัน
ครบเลยค่ะอยากให้มา
ลานจอดรถ ที่กว้างมาก
ลานจอดรถกว้างมากเดินทางง่ายมากมีอาหารทุกรูปแบบคาวหวานอยากได้แนวไหนมาได้
อืม
แล้วก็ร้านชิลมีนะไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะอยู่ดึกแล้วเราติดลมได้ไหมมีเครื่องดื่มแอลมีมีหมดนะคะมาได้
อ่า เออ ถ้าพูดถึงของเป็นยังไงบ้างอ่ะคนนี้ชื่ออะไรครับ
จ้า
อาจารย์วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็เอาจริงๆแล้วตื่นเต้นมากค่ะก็ขอบคุณทางร้านเลยมากๆที่ชวนจะตั้งมานะคะก็ดีใจมากๆที่ได้แบบแวะ
อืม
อาจจะแวะนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ยสักหน่อย
เราก็ไปสายน้ำชิว
ใช่ค่ะเป็นคนชอบใส่นั่งชิลเหมือนกันค่ะเป็นคนชอบเสียงดังเหมือนกันใช่
อืม ชอบเสียงดังปกติเสียงดังเหรอ
เออทำไมหนูรีบอ่ะ
ก็คือเหมือนแบบว่า
แม่ทำไมหนูรีบรีบไม่เสียงดัง
เค ยผ่านช่วงที่แบบเฮ้ยไปแล้วก็แบบไปช่วงความ
ใช่ไหมไม่พอเราสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออ
เริ่มเหนื่อยละ
หนูเหนื่อยเร็ว
เริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อยละร้านนั่งชิลก็รู้สึกอะไรที่ตรงโจทย์เราดีค่ะ
เนาะ
อ่าเออสักจำ
เด็กสุดนะในนี้มาคะ
โปรโมทผลงานเดี๋ยวจะจำโปรโมทผลงานเอาเรารู้ก่อนแหละเอาเป็นไงบ้าง
มาใกล้ๆลูก
สวัสดีค่ะลาตาค่ะ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาร่วมงาน
ตื่นเต้นมากๆแล้วก็แบบเป็นอีกครั้งที่แบบว่าได้กลับมาเจอกับพระจังด้วยเพราะว่าเคยอยู่วี Saturday เหมือน
อืม
อ่า
กันใช่ก็ตื่นเต้นที่ได้มางานนี้มากๆเลยค่ะก็รู้สึกว่าสถานที่ตรงนี้แบบสงบเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่ชอบเสียงดังเหมือนพวกเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นร้านนี้ก็
อืม
แล้วอันนี้ก็จะชิลๆ
จอย
มีคาเฟ่ด้วยนะใช่ไหมแล้วสายคาเฟ่ไหมแบบว่าถ่ายรูป
ได้อยู่ยาวๆได้
เป็นสายคาเฟ่แต่แบบชอบแบบคาเฟ่ที่มีแมวด้วย
เออ
อ่
อ่าเด็ก
อะไรอย่างเงี้ย
า
Gen Z แล้วเด็ก Gen Z เออ่ชอบแมวชอบอะไรอ่ะฝากติดตามผลงานยังไงบ้างช่วงนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามไหม
ใช ช่วงนี้แล้วตาก็มีผลงานเป็นผลงานภาคเสียงค่ะเป็นผลงานภาคเสียงก็เป็นมีการ์ตูนเป็นภาพยนตร์คนแสดงก็มีด้วยค่ะแล้วก็รับงานอีเวนต์ต่างๆด้วยค่ะ
อืม อ่ะอย่างซัทจังตอนนี้เรียกว่าหมดสัญญาไปแล้ว
ใช่ค่ะก็หมดสัญญาแล้วค่ะก็จบแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถจ้างงานได้ค่ะ ก็ตอนนี้ถูกไหมคะ
ถูกถูกถูก
เออ
ถูกถูกถูก
ก็ตอนนี้ที่ก็มีแบบว่าร้องเพลงค่ะมีผลงานเพลงล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปเลยคือเพลงแพ้เธอค่ะกับพี่กินลงช่องประจำถือเชียร์นะคะก็สามารถไปติดตามกันได้แล้วก็เดี๋ยวมีเพลงออกมาจะทยอยค่อยๆ
เออ
จะพยายามค่อยๆปล่อยออกมาให้ได้รับฟังรับชมกันเรื่อยๆค่ะแล้วก็ล่าสุดมีไปรับเชิญซีรีส์ค่ะฝากที่ไหนนะคะก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ
ตอนนี้คือดูแลตัวเอง
ก็ดูแลตัวเอง
เป็นอิสระ วางแผนชีวิตยังไงบ้าง
ก็ยังคงอยากทำงานอยู่วงการบันเทิงก่อนค่ะรู้สึกตอนนี้ก็สนุกด้วยค่ะแล้วก็มีงานลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆด้วยแล้วก็ตัวหนูก็ยังชอบร้องเพลงอยู่ก็อยากร้องเพลงเรื่อยๆอยากมีเพลงไปเรื่อยๆ
โอเคเอางานพี่แนนพี่แนนแต่ให้พี่แนนด้วยแม่ของดีกว่าพี่แนนฝาก เดี๋ยว
ฝาก
ฝากที่นี่หน่อย
อ๋อโอเคก็สำหรับใครนะคะที่ชอบไลฟ์สไตล์ที่วาไรตี้นะคะไม่ว่าคุณจะมาช้อปปิ้งกินข้าว hang out หรือว่าอยากจะสายนั่งชิลนะคะและอยากจะแบบเดินทางสะดวกหรือขับรถมีลานจอดรถนะคะบอกเลยว่าที่นี่ตอบโจทย์มากๆ Design Village นะคะอยู่เส้นรัชดาเดินทางมาง่ายมากๆเลยและอยากจะบอกเลยว่ามาได้ทุกเพศทุกวัยตอนนี้เปิดแล้วมากันเยอะๆนะคะยิ่งช่วงวันศุกร์บอกเลยว่าคนเยอะมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันนะคะ